สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่าในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าพลาสติกคลุมโรงเรือนในการปลูกผักสลัดในช่วง หมดฝนแล้วเนี่ยเอาไว้หรือไม่เอาไว้แบบไหนยังไงมาดูครับเพราะเพื่อนๆมือใหม่เนี่ยเพิ่งผ่านหน้าฝนมาเนาะครับว่า เอ่อซึ่งพลาสติกคลุมโรงเรือนนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงในช่วงหน้าฝนแต่ของผมปีนี้ผมใส่ไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าบ้านผมลมแรงผมก็เลยปีนี้ไม่มีการใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนเลย อ่ะวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ครับการปลูกผักตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยปลูกผักไฮโดรเนี่ยมาดูครับว่าความจำเป็นของพลาสติกคลุมโรงเรือนในช่วง หลังฤดูฝน มาดูครับสลับกล้องดีกว่า อ่ะสลับกล้องเรียบร้อยอันนี้มาดูโรงผักผมเนาะ ตอนนี้ก็ผมทำคลิปน่าจะช่วงบ่ายสองนี่แหละครับบ่ายสองแหละเพราะผมเอ่อเพิ่งมาเคลียร์โรงฝั่งนู้น นี่ฮะลมแรงโรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย แหมจะถึงสี่ปีก็ไม่ถึงเนาะ พังก่อนซะแล้ว อ่ะทีนี้มาดูครับ พลาสติกคลุมโรงเรือนข้อดีก็คืออย่างที่ผมบอกกันแหละหน้าฝนจำเป็นมากเพราะว่าเขาจะป้องกันน้ำฝนไม่ให้ตกลงมาใส่ผักสลัด ถ้าน้ำฝนตกลงมาใส่ น้ำก็จะเต็มเราก็ต้องมาตักน้ำออกอันนี้ก็รู้กันแล้วเพราะผ่านมาเนาะแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายพื้นที่ก็จะเจอปัญหา ราใบจุด ราใบจุดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าน้ำฝน กับช่วงปลายฝนต้นหนาวที่บางทีฝนหมดแล้วทำไมเขายังเป็นอยู่ก็เพราะว่ามันมีน้ำค้าง ซึ่งมันก็ทำให้เกิดราใบจุดได้เหมือนกันในส่วนตรงนี้ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับอย่างของผมเนี่ย ผมจะใช้วิธีการคือไม่ใช่วิธีการหรอกของผมเนี่ยที่มันโล่ง ลมมันพัดผ่านสะดวก ถ้าเกิดฝนตกอะไรต่างๆเนี่ย มันจะความชื้นจะคงอยู่ไม่ได้นานครับมันจะเป็นลมและเหยออกไปหมด มันก็จะช่วยยับยั้งเรื่องเชื้อราได้ในระดับหนึ่ง รุ่นที่แล้วเป็นเชื้อราครับเป็นราใบจุดตรงนี้ผมก็เลยคือขอนอกเรื่องนิดนึงนะ ผมก็เลย พักโรงไปสามวันแค่นั้นแต่ว่า ผมจะใช้น้ำผงซักฟอกเนี่ยฉีดล้างคลุมในส่วนตรงนี้มันก็ช่วยได้นะครับดูราใบจุดก็จะไม่ค่อยมี ก็ไม่มีหรอกครับถ้ามีมันลามแป๊บเดียวเนี่ยก็หายไปใช้ได้อยู่แต่ถ้าเป็นราใบจุดแล้วแก้ยังไงใช้เคมีอย่างเดียวครับเพราะว่าผมยังไม่เจอชีวภาพตัวไหนที่มันสามารถจัดการราใบจุดได้ผมจะใช้วิธีการป้องกันมากกว่าอ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องของเราครับพลาสติกคลุมโรงเรือนถ้าไม่ใช่หน้าฝนผมเอาออกเลย เพื่อนๆหลายคนก็เอาออกทำไมเก็บไว้มันก็ไม่ได้เกะกะนี่มันไม่เกะกะหรอกครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกอย่างอย่างที่ผมพูดมันมีข้อดีข้อเสียในตัวเองหมด ข้อเสียของเขาก็คือถ้ามันหมดฝนแล้วเรายังคงใช้พลาสติกคลุมทับสแลนอยู่เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความร้อน มันได้ทั้งแสงและความร้อนซึ่ง ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อผมไปอยู่กับในโรงเรือนของเราในช่วงอากาศร้อนอย่างผมอยู่ตอนนี้เนี่ย คือเป็นช่วงบ่ายสองเนี่ยซึ่งมันร้อนมากมันร้อนแบบตอนนี้เนี่ย ร้อนครับคือตัวชาร์จโซลาร์เซลล์ผมเนี่ยทำงานเต็มที่เลยเพราะตรงนี้อากาศร้อนมาก ดังนั้น ถ้าอากาศร้อนที่มันร้อนอยู่แล้วประกอบกับมีพลาสติกคลุมโรงเรือนซึ่งมันทำให้เก็บกักความร้อนอยู่ข้างในอีก ส่วนหนึ่งลมผ่านไม่ได้ส่วนที่สองก็คือความร้อนสะสมผักเราจะเฉาแล้วก็หมอบติดไปกับ ไอ้ ลังโฟมเลยฮะมันจะเป็นอย่างนั้นส่วนเพื่อนๆอีกกลุ่มนึงที่ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมแต่ว่า ผักยังหมอบอยู่ตรงนี้ผมแนะนำว่าใช้สแลนสองชั้นนะฮะก็คือเอาไว้รูดเปิดปิดเหมือนผ้าม่านในช่วงเวลาที่ร้อนก็รูดปิดเอาช่วงที่ไม่ร้อนก็รูดเปิดออกกันผักผักยืด ตรงนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันครับคือคือถ้าอยากให้ผักสวยก็ต้องทำแบบนั้นนะครับเพราะว่า อ่า เขาเรียกอะไรนะลักษณะ ภูมิประเภทลักษณะภูมิอากาศแดดในแต่ละที่ในแต่ละจังหวัดในแต่ละส่วนเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างของผมเนี่ย ผมจะอยู่แบบนี้ ซึ่งมันทำให้ ผักเนี่ย มันโตแล้วก็มันดีคือของผมเนี่ยลมมันพัดผ่านแล้วก็แดดส่องถึงเพียงพอผักก็เลยสวยดังนั้นความร้อนที่มันมีผมก็จะมีการขุดคูน้ำรอบเลยซ้ายขวาแล้วก็ฝั่งนู้นอีกสาม สามชั้นแล้วก็มีพวกต้นไม้พวกอะไรเนี่ยมันจะช่วยดูดซับความร้อนแล้วก็ เอาไอระเหยความเย็นมาช่วยได้ในส่วนตรงนี้ ส่วนพลาสติกคลุมโรงเรือนถ้าเราจะใช้เก็บไว้ก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเขาสูงหน่อยก็ดีแต่ถ้าเขาต่ำ ถ้ามีกับไม่มีเอาอย่างนี้ดีกว่าผมไม่เชียร์ให้เก็บไว้หรอก ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนแล้วนะเอาออกเถอะ ถ้าเพื่อนๆเอาไว้เพื่อนๆจะเจอปัญหาความร้อนสะสม ผักเราก็จะโตไม่เต็มที่ผักมันเครียด แล้วก็ความร้อนที่มันร้อนผักก็ชะงักช่วงกลางวันแทนที่เขาจะได้เติบโตไปเรื่อยๆเขาก็ต้องมาหยุดมาชะงักเขาก็จะโตช้า ในส่วนตรงนี้ถ้าหมดฝนถ้าเป็นผมผมเอาออก แค่นั้นครับง่ายๆแบบนี้ถ้าเพื่อนๆคนใดอยากเอาไว้ก็เชิญครับแล้วแต่เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะใช้ตะปูตอกติดเลยอย่างของผมเมื่อก่อนผมก็ตอกติด ถ้าเรามัวแต่เสียดายตรงนั้นผักก็จะมีปัญหาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสูงความต่ำของโรงเรือนแต่ละคนด้วยนะครับว่าถ้ามันสูงก็ไม่เป็นไรคือคือเป็นแต่มันเป็นน้อยแต่ถ้ามันต่ำเนี่ย ความร้อนที่มันอยู่กับไอ้ พลาสติกคลุมโรงเรือนเนี่ยมันจะร้อนมากเอาอย่างนี้ครับง่ายๆเราเดินเข้าไปในโรงผักของเราเนี่ย ถ้าเกิดเรารู้สึกมันร้อนมันอบอ้าว อืมนั่นไม่ใช่แล้วแหละเอาออกเถอะแต่ถ้าเราอยู่แล้วอย่างผมอยู่ตอนนี้เนี่ยความรู้สึกก็เหมือนอยู่ใต้ต้นไม้ธรรมดาลมพัดผ่านเย็นเจี๊ยบ ความร้อนแทบจะไม่มีผลอะไรเลยอ่ะตรงนี้สำคัญตรงนี้ก็จะช่วยให้ผักโตเร็ว แค่นี้ครับพลาสติกคลุมโรงเรือนสำหรับหมดฝนแล้วเอาออก เพื่อนๆคนใดอยากเก็บไว้ก็สุดแล้วแต่ครับเก็บไว้เลยครับแต่ถ้าเป็นผมผมเอาออกแค่นี้ฮะก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูว่าเออผมทำมาหลายปีแล้วผมทำผักขายเป็นอาชีพหลักเนี่ย ผมจะทำยังไงกับไอ้พลาสติกคลุมโรงเรือนที่ เราเห็นกันนักหนาว่าอู้ขาดหมดแล้วอะไรหมดแล้ว ถ้ามันขาดตอนนี้เป็นผมผมก็ไม่ใส่แล้วแหละมันจะหมดฝนแล้วถ้ามันมีก็มีหลงมา สองสาม ครั้งแค่นั้นนะครับขนาดหน้าฝนปีนี้ผมไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมผมก็ยังมีผักขายตลอด อ่ะแล้วถ้าพอหมดฝนนะทีนี้ฮะสบายเลยฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวโฆษณาของตัวเองนิดหน่อยถ้าเพื่อนๆคนใดเนี่ยต้องการเมล็ดพันธุ์หรือปุ๋ยที่ทางสวนใช้อยู่ก็คอมเมนต์มาหรือว่ามีเบอร์โทรไว้หลังคลิป add ไลน์มาคุยกันได้นะครับตรงนี้ไม่ยาก เอาไปลองใช้ดูสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ